สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะตำลาวของเราอาจารย์ปัญญานะคะหวยออกปุ๊บอาจารย์ก็มาปรับเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณอาจารย์นะคะ ที่นำแนวทางให้ตลอดเลยนะคะ ฟันขาดอีกแล้วนะคะ ทุกคน เลิศเสแมนแตนค่ะ ผู้ใดไปซีเนาะค่ะเนาะ เอามาดูนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทเด้อจ้ะเอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันขอให้ทุกท่านโชคดีกับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอเด้อจ้ะ มาดูกันนะคะ แนวทางของอาจารย์ปัญญานะคะสำหรับท่านนะคะ ที่อยากมอบน้ำใจให้อาจารย์เด้อจ้ะน้ำส่งน้ำซ่ากาแฟให้อาจารย์ก็ตามนี้เลยนะคะ ได้กลับหัวกันไหมเนาะนะคะสี่หกสี่เก้านะคะหกกับเก้าปัญหาโลกแตกมากเลยเนาะทุกคนใดกันอยู่บ่เนาะจ้ะ ใครไม่ใครไหวก็ไปต่อค่ะ ใครไหวก็ไปต่อลาวพัฒนานะคะ ก็ มีถี่เหลือเกินนะคะ คนทำแนวทางก็จะทำแทบไม่ทันนะคะ ทุกคนค่ะ เอามาดูกันนะคะ อาจารย์ให้สี่ห้าเนาะสี่ห้าฟันสี่นะคะโหอาจารย์เน้นนะคะ อาจารย์เน้นที่สี่หนึ่งสี่เก้านะคะ เอฟ ซี บอกว่าน่าเสียดายนะคะ ไม่ได้กลับหัวหกหัวเก้านะคะโอ้แต่ถ้ามีทุนนะคะ แอดแนะนำให้หยอดไว้หน่อยนะคะ ตัวกลับนี่เห็นบ่แค่สองคู่นะคะ แค่สองคู่แล้วตัวเน้นนะคะ แล้วก็กลับหัวอีกนะคะ ถ้าเจาะน้อยๆตัวอย่างเงี้ยค่ะน่ากลับหัวอยู่นะคะ ทุกคนนะคะ มันไม่โอ้ยบ่เป็นอุปสรรคหรอกเนาะทุกคนเนาะผลหวยออกนะคะศูนย์สามสี่นะคะศูนย์สามสี่หกหกสองนะคะ มีทุกตัวค่ะยกเว้นตัวออกก็สันติ โอ้มันสลับตำแหน่งดีเนาะสลับตำแหน่งดีดีๆค่ะศูนย์สามสี่นะคะสามยังมีนะคะสามยังเหนียวค่ะทุกคนนะคะสามยังมีจริงๆนะคะ แต่ว่ามันไปอยู่หกตัวล่างนะคะหกตัวล่างได้อยู่บ่เนาะมึงแม่แม่ ศูนย์สามนะคะโอ้ยแอนละสร้างสูตรเม็ดเดียวค่ะจ้ะโอ้แต่อาจารย์ฟันปัญญาฟันแม่นได้ฟันขาดเลยนะคะ ทุกคนงวดก่อนนี่หนึ่งแปดมาหนึ่งเก้างวดนี้สี่เก้าออกสี่หกนะคะ มันก็พยายามหลบเช่นเดียวกันนะคะ เออมันก็สลาดเด้ งวดก่อนมีแต่เก้านะคะ งวดนี้ไม่มีเก้าเลยนะคะ งวดก่อนมันมีแต่เก้าสองตัวสามตัวคุณ วันนี้มันเอาแต่หกมานะคะศูนย์สามสี่นะคะ ยังมีตัวเก่าติดมานะคะ ก็คือสี่เนาะ คือสี่คือสามนะคะสามยังเหนียวแอดนึกว่าสามจะไม่มาแล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็นงวดที่ห้าแล้วนะคะ ก็ยังลงล่างนะคะ โอ้สายอุบลใดบ่เนาะจ้ะเมียเอารายงานตัวเนี่ยสายอุบลเนาะจ้ะเนาะนี่นะคะ แนวทางอาจารย์ปัญญานะคะหวยออกปุ๊บอาจารย์ก็สิให้ปั๊บเลยนะคะ ไม่มีกักค่ะว่าอาจจะเข้าไม่เข้า เอฟ ซี ก็รอติดตามนะคะ รับชมรับฟังในช่องได้เลยนะคะแอดปล่อยเรื่อยๆนะคะแอดปล่อยเรื่อยๆบางท่านนะคะ ที่เข้ามาสอบถามนะคะ ที่เข้ามาสอบถามทำไมต้องเอ่อดูไม่ได้บ่แอดมีแต่สมาชิกบ่ดูดูได้ค่ะแอดปล่อยเรื่อยๆเลยนะคะ แต่ว่าแอดอัดคลิปไว้ค่ะ อัดคลิปไว้ตอนกลางคืนนะคะ ทุกคนนี่พยายามอัดคลิปไว้นะคะ เพราะถ้าแอดไม่ทำคลิปไว้นะคะ ตอนกลางวันแอดเป็นคนที่ล่าช้านะคะ เป็นคนที่ทำช้านะคะ กว่าจะได้แนวทางนะคะ พอดีละหวยออกนะคะ ทุกคนแอดต้องทำแนวทางไว้นะคะ เพราะว่าช่องของแอดมันมีมันมีหลากหลายหวยนะคะ หลากหลายหวยแล้วฮานอยลาวพัฒนานะคะ รัฐบาลไทยแล้วก็สายหุ้นนะคะ สายหุ้นเนาะแอดก็ว่างๆนะคะ ช่วงไหนว่างแอดก็ทำไว้นะคะ โดยเฉพาะรัฐบาลไทยนะคะ เลขดงเลขดับนู่นนี่นั่นนะคะ ก็มีสูตรเข้าบ้าง สูตรแม่นบ้างนะคะ แล้วแต่ช่วงจังหวะมันนะคะแอดก็จะทำค้างไว้ใน YouTube นะคะ ท่านที่แบบว่าอยากรับชมรับฟังก่อนใครนะคะ ก็ไปติดต่อกับ YouTube ได้นะคะ ก็แนวทางเหมือนกันเลยค่ะ แนวทางเป็นคลิปเหมือนกันเพียงแค่ได้รับชมรับฟังก่อนใครเลยนะคะ ทุกคนเนาะแนวทางกันยังวะโอ้แต่ว่าช่วงนี้แนวทางเลขดับนี่ก็หลุดยับเยินเลยนะคะอู้หลุดคักหลุดแน่เนาะอามาดูของอาจารย์นะคะ อาจารย์ฟันตัวไหนนะคะ อาจารย์ฟันตัวใดเนาะงวดนี้เนาะอาจารย์สิฟันตัวไหนมาดูกันเลยนะคะ งวดวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ปราบเซียนนะคะตำลาวที่สิบแปดนะคะสิบแปดถูกต้องไหมอ้าวเอาอีกแล้วนะคะสิบแปดเดือนแปดนะคะ ปีหกแปดนะคะ ทุกคนของอาจารย์ปัญญานะคะ เด่นนะคะหกเจ็ดค่ะ เด่นอาจารย์ให้ไปที่หกเจ็ดนะคะ ตัวเจาะนะคะหกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่งนะคะ เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งค่ะ ทุกคนตัวเน้นนะคะ อาจารย์ให้ไปที่หกศูนย์ เจ็ดศูนย์นะคะ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ ระวังตีลังกาเด้อผู้ใดมีทุนกลับหัวไว้เลยค่ะหกกับเก้านะคะ ปัญหาโลกแตกนะคะอ่ะผู้ใดสิไปแบบอาจารย์เจาะให้เป๊ะๆเลยก็จัดไปค่ะ ใครจะแปลงก็แปลงนะคะหวยหกศูนย์เท่ากับแปลงไปเก้าศูนย์เท่านั้นจ้ะหกศูนย์ เก้าศูนย์ เจ็ดศูนย์นะคะหวยจักแล้วเห็นมันชอบตีลังกานะคะเออของอาจารย์นี่ชอบตีลังกาบ่อยโดยเฉพาะตัวเน้นนะคะ ทุกคนเห็นบ่มันจะเป็นอย่างนี้แหละค่ะให้สี่เก้าก็อย่างว่าเนาะลูกกลมๆนะคะ เรามีเก้ามันไปหกนะคะ น่าเสียดายเนาะทุกคนเนาะชุดสามตัวนะคะแอดเปลี่ยนมุมบ้างนะคะเผื่อใช้มุมนี้แล้วค่ะสามตัวจะอ่าจะแตกสามตัวตรงนะ อาจารย์ให้เจ็ดหกศูนย์นะคะเจ็ดเจ็ดศูนย์นะคะแปดหกศูนย์แล้วก็แปดเจ็ดศูนย์ค่ะนี่ค่ะ อาจารย์ให้ก็ให้แบบนี้นะคะ เจาะน้อยตัวน้อยชุดนะคะ เจาะน้อยตัวน้อยชุดเลยนะคะ ท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ลองสังเกตดูก่อนก็ได้เด้อแต่ว่าปัญหานะคะ ปัญหาคือเป็นตะยานค่ะอ๋ออาจารย์ฟันด้วยนะคะ อาจารย์ฟันเจ็ดค่ะทุกคนนะคะ อาจารย์ฟันเจ็ดแอบลืมเขียน อาจารย์ฟันนะคะ อาจารย์ฟัน อาจารย์ฟัน อาจารย์เน้นเจ็ดนะคะ เดี๋ยวหมวดก้อนนี้แอดใส่ปากกาสีใดจังหมานนะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ เราต้องเปลี่ยนมุมย้ายมุมนะคะฮวงจุ้ยฮวงจุ้ย ข่อยก็สิไปหาอันจุดธงจุดธูปคือกันเลยอ่าต้องพึ่งต้องเราต้องเล่นของแล้วนะคะ ทุกคนหวยเราเคลื่อนนะคะหวยบ่แน่เด้อ <laughs> อะไรที่ว่าดีนะคะ เอาหมดนะคะ ทุกคนนะ เอาอาจารย์ฟันเม็ดเดียวนะคะ ฟันตัวเดียวนะคะ แอดลืมฟันค่ะ ลืมฟันนะคะ อาจารย์ฟันให้ค่ะ ทีเดียวจบนะคะ ทุกคนเนาะ นี่นะคะ ทุกคนเนาะอาจารย์ฟันนี่นะคะเจ็ดโอ้ยแอดเลยเจ็บใจ มีทุกตัวนะคะ ยกเว้นตัวอวกนะคะเจ็ดศูนย์โอ้ยเจ็ดศูนย์นี่จะจะตามตูดสูตรล้านบ่วยน่าลุ้นอยู่เดี๋ยวบ่แม่นอาจารย์สิจ้อเขาตัวเน้นๆเลยบ่เนาะเนาะอ่ะลองดูเด้อค่ะ ลองดูใครที่ชอบน้อยตัวน้อยชุดตัวเจาะนะคะ นี่นะคะ ทุกคนอ้าวทวนอีกรอบนะคะตำลาวนะคะ งวดประจำวันที่วันจันทร์ที่ สิบแปด นะคะ ของอาจารย์ปัญญานะคะหกเจ็ดนะคะหกเจ็ดอาจารย์ฟันเจ็ดนะคะหกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่งนะคะเจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งนะคะ อาจารย์เน้นไปที่ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์นะคะ ชุดสามตัวบนนะคะ อาจารย์ให้ไปที่ เจ็ดหกศูนย์ แปดหกศูนย์นะคะ เจ็ดเจ็ดศูนย์ แล้วก็ แปดเจ็ดศูนย์ ค่ะทุกคนอ่าแคปเอาเลยนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ กับทุกแนวทางเนาะที่นำเสนอไปนะคะ เป็นตะคือบ่จะเป็นตะคือเฮาก็จัดโหลดจัดมันเข้าไปแค้นแค้นนะคะ ภาษาอีสานอื่นว่าจัดแคนแคนค่ะ ภาษาไทย ภาษากลางนะคะ ภาษากลางเขาบอกว่าเน้นๆนะคะ อาจารย์ยิ่งบอกว่าเวลาทำคลิปนะคะ พูดภาษากลางหน่อยอาจารย์ฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> อาจารย์บาเนาะ อาจารย์ว่าเออพูดภาษากลางหน่อยอาจารย์ฟังไม่รู้เรื่องเพิ่นว่าเอานี่เด้อค่ะ จัดไปนะคะ ทุกคนเนาะนี่นะคะ แนวทางอาจารย์สำหรับคลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้เนาะนี่เนาะท่านที่อยากมอบน้ำใจให้อาจารย์นะคะมอบน้ำใจให้อาจารย์เนาะตามนี้เลยค่ะ ตามนี้เลยนะคะ ช่องของเรานะคะนี่เนาะก็ลงแนวทางให้เรื่อยๆนะคะเข้าใครว่างๆก็เข้ามารับชมรับฟังค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อนเด้อสวัสดีค่ะโชคดีจ้า